ท่านผู้ชมครับในช่วงหน้าต่างกอทวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดชัยภูมินะครับ เพื่อที่จะรับรู้รับทราบการทำงานของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดชัยภูมิ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงของหน้าต่างกอทครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับกับผมนายวิชาญจินดา กรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยตัวแทนจังหวัดชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิของผมมีมัสยิดอยู่4มัสยิดนะครับ มีประชากร ทั้งจังหวัดมีอยู่1,000 กว่าคน ผมเป็นคนเกิดที่อยุธยามาย้ายมาอยู่ชัยภูมิเมื่อปี 2510 มาทำมาหากินค้าขายขายเนื้ออยู่ที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดชัยภูมิ ผม ได้รับ การเลือกเป็นกรรมการกลางครั้งที่2แล้วนะครับ และผม มีความตั้งใจว่าจะทำให้จังหวัดชัยภูมินี่เป็นที่ชื่นชอบของประชากรของจังหวัดชัยภูมิทุกคนนะครับ เรามีโครงการ สอนหนังสือให้ครูมาสอนหนังสือทุกเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ประมาณใน4มัสยิดที่มีการสอนตลอดเวลา เรียนฟัดดูอีน ตอนนี้เราไปสอบอยู่ที่ขอนแก่น เพราะของครูสัมพันธ์นะเขาไป รวมตัวสอบขอนแก่น นักเรียนเดี๋ยวนี้มันมีอยู่ประมาณเกือบ10 คนนะครับ เราดูแลครูที่สอนนะ จังหวัดเราให้ครูที่สอนตามมัสยิดเดือนละ 2,000 ทั้ง4มัสยิด เพราะว่า เราอยู่ภาคอีสานมันมุสลิมมีน้อย แล้วก็ สิ่งแวดล้อมมันหลายอย่างที่ว่าเราไม่ได้อยู่ ในหมู่มุสลิมเราเลยต้องดูแล นักเรียนของเราให้อยู่ดีกินดีนะครับ แล้วก็เรื่องทำมาหากินของมุสลิมที่อยู่ในชัยภูมินะ ส่วนมากมาจากอยุธยาทั้งนั้นนะครับ แล้วก็มาค้าขาย เดี๋ยวนี้มีการขายของแบบว่าขายอาหารขายอะไรมั่งนะครับ โครงการที่ผมจะทำต่อไปก็คือ อยากให้มีโรงเรียน สอนศาสนาที่จังหวัดชัยภูมิ ผมมีที่อยู่ 20 กว่าไร่ติดกับมัสยิดนะฮะอาจจะ ถ้ามีโอกาสอาจจะอยากจะทำโรงเรียน สอนศาสนา ส่วนมากก็มีอาชีพขายเนื้อมาเพราะว่าอาชีพนี้มันอาชีพดั้งเดิมของประชากร ที่มาจากอยุธยามาอยู่ชัยภูมิ แล้วก็ ตอนนี้ภาคใต้นะเขามาอยู่ที่ ชัยภูมิหลายเจ้าเหมือนกันแหละมาขายน้ำพริกขายอะไรต่ออะไรบ้างนะ มาจากนครศรีธรรมราชมาจาก นราธิวาส ของผมเนี่ยเขาเตบอยู่นราธิวาสเพราะว่าภรรยาเขามาสอนหนังสืออยู่ที่แก่งคอ แล้วแฟนเขาก็เลยมาอยู่ด้วย เลยก็ให้เขาเป็นคอเตบอยู่ที่มัสยิดเนี่ยผมมาอยู่ไอ้แก่งคอเคยได้เป็นกรรมการสุขาภิบาลอยู่แก่งคอเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่แก่งคอ เป็นอยู่ผู้ใหญ่บ้านอยู่หมู่12ที่ผมอยู่เดี๋ยวนี้ ตอนนี้ผมปลดเกษียณแล้วตอนอายุ60นั่นแหละ ฤดูร้อนมีจัดทุกปีนะฮะจัดอยู่ที่มัสยิดจัตุรัส จัดทุกปี มีนักเรียนมาประมาณ80คนนะมาเรียนภาคฤดูร้อน แล้วก็ให้นักศึกษาอยู่ที่นักศึกษาของขอนแก่นมั่ง มาอบรมมาเรียน มาดูแลเด็ก นักศึกษาก็จ่ายไปเลี้ยงให้เขาฮะเวลาเขามามีความสุขดีนะเพราะแก่งคอมัน เพราะผมอยู่มาเกือบ50 ปีแล้วนะฮะผมไม่เคยทำความเดือดร้อนให้เขา และมีแต่ความช่วยเหลือมีอะไรเผื่อแผ่เขาทำอะไรกับเราทำความร่วมมือกับคนในชัยภูมิหมด ไม่มีเรื่องขัดแย้งไม่มีเลยนะครับ มีแต่ร่วมมือกันอย่างดีทำอะไรก็ทำให้มันดีขึ้นชัยภูมิมีทุ่งดอกกระเจียว ประมาณเดือนมิถุนาถึงสิงหานะครับ แล้วก็ มีน้ำตกตากโตน และอาหารการกินก็มีอยู่เจ้าหนึ่ง <laughs> อยู่หน้าโรงเรียน โรงเรียนมาลีอุปถัมภ์ สี่แยกห้าแยกนนทไทยนะ ครับ ขอเชิญไปเที่ยวนะถ้ามีโอกาสไปเที่ยวทุ่งดอกกระเจียวน้ำตกตากโตนและมอหินขาวนะครับขอบคุณน้อยนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์